มา โบสถ์น้อยครับ เอาอะไรกันมาบ้างวะเนี่ย จินละ พี่จินไปครับ เปิดมาก็มีเสียงหัวใจเลย <laughs> ป่าเพื่อน ไม่มีหรอก เราก็ขี้กลัวเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยเดวิดคิงกรีด ทำไมกรีดอ่ะ ตัวตลกอ่ะ คลาวหรือเปล่า จริงด้วยครับโอ้โหผมเจอตัวนี้ผมไม่เคยรอดเลยว่ะ ตัวมันเหนืดเป็นบ้าเลย ยูเช็คไม่ขึ้นจริงดิ อัดกล่องเลยแล้วกัน เพื่อนมีเสาขาวรีบปั่นเพื่อนอัดกล่องเลย เออหนึ่งคนหนึ่งเครื่องไป ทำ quest ครับ โอเค เสร็จแล้ว แต่เราจะเอาไม่ได้นะเพราะว่าแต้มเราไม่พอครับเราจะเปิดไว้ โอเคเราก็จะไปต่อ เฮ้ย ล้มสองเลยเหรอ โอ้เราอุ้มเลยครับ ผมเปิดเครื่องตรงนี้ก่อนนะ อุ้ย ดีว่ายังมี save รีโคบไว้เพื่อนรีโคบ รีโคบไว้เออนั่นแหละ ไปเอาเดวิดคิงขึ้นดีกว่าครับ ลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เออนั่นแหละโอเคโอเคไปไปก็ไปอ่ะไปปั่นต่อละ <laughs> และยังอยู่ในควันสโมคครับตอนนี้ หืมกล่องกล่องผมไม่พอที่จะถอนเสาด้วยครับ ยังอยู่ตรงนู้นนะ skill check ไม่ขึ้นสักทีละเพื่อน อ๋อกดไม่โดนสวย <laughs> ไปสวย โดนกันไปคนละเฟสครับตอนนี้ หวังว่าคงไม่มีเสาขาวนะ โอเคไม่มีครับ อัดกล่องให้หมดเลย ว่า เอาหมดครับ อันไหนมีแต้มเราเอาหมด โอเค เราน่าจะไปคราฟสโมกได้แล้วนะครับ เพื่อน ช่วยได้ช่วย ช่วยได้ช่วย เดวิดคิง เอ้ยไม่ใช่ คนสุดท้ายใครวะ แต่เขาอยู่เฟสสองแล้วครับ ไปช่วยเขาก่อน โอ้ย มีตีของตกด้วย ไม่เป็นไรของเราหมดแล้วครับ โอ้โห แม่นซะด้วย แม่นซะด้วย ไม่เป็นไรเราโดนเฟสแรกนะครับ เออ เหลือสองเครื่องครับ มีคิมุระปั่นอยู่ตรงนู้นนะ เออ เออ สวยครับพี่ มันมาวะ หุ้ย ตกใจ ยังอยู่บ้านเล็กอยู่ครับโอ้โหโดนไปแล้ว สวยพี่เดี๋ยวผมไปเอาสโมกก่อนนะ เพื่อนก็ถือสโมกกันทุกคนเลย Smoke weed every day นี่มันมีเกียรติที่เราทำไว้อยู่ครับนี่อ่ะได้ละ กลับที่เดิมครับ คริสตัลความว่างเปล่า เห็นเราซะด้วย วิ่งแบบไร้ทิศทางไป โอ้โหเราสุ่มได้ถูกกีดขวางครับ เครื่องเดียว เครื่องเดียว เครื่องเดียวอยู่ตรงไหน เครื่องเดียวอยู่ตรงไหน เจอละ เราปั่นเลยครับ ทำไมเป็นเงากันวะน่ะอ๋อ หางคิมุระ หางไอสกินจิ้งจอก กำลังไล่ใครอยู่ตอนนี้ โอเคอุ้มแล้วครับ เหมือน perk มัน bug กันอะ skill check แทบไม่ขึ้นเลย เนี่ยกว่าจะขึ้นมาแต่ละที อ๋อกดไม่ทันสวย แม่มันรู้ไอ้นี่ โอเค ดักได้ดี ตายยาก เกลียดตัวตลกมากเลยว่ะ เกลียดโคตรๆเลยไอ้ตัวเนี้ย เจอเนิร์ดผมยังไม่แบบ ไม่เกลียดไม่เบื่อเท่าไอ้ตัวนี้เลย เออ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ พี่จิล สวยครับ ไปก่อนไหม เครื่องเดียวเสียวเสียวเลย ไม่แน่ใจว่าได้ปั่นแยกโซนกันหรือเปล่าครับ เดวิดคิงปั่นจะเสร็จแล้วครับ โอ้โหแล้วเดวิดโดนไล่ครับกำลังจะเสร็จอยู่แล้วคือเดวิดอยู่ตรงไหนวะ คือเดวิดอยู่ตรงไหนอะ หนูหรือเปล่า ไปหยิบ smoke ก่อน ช่วยเพื่อนได้แน่นอน หยิบ smoke ช่วยเพื่อนได้หยิบ smoke ช่วยเพื่อนได้ หยิบ smoke ช่วยเพื่อนได้ เครื่องเดวิดปั่นอยู่ตรงไหนวะ โยนมามันหรูแม่ โอ้โหไม่โดน ไปเปิดประตูนี้แล้วกัน ไหวหรือเปล่าเบเบ้นี่จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เราจะรอดจาก เงื้อมมือของเจ้าตัวตลก ไงดี เออ ประตูนู้นก็ได้วะ น่ารำคาญจริง มันห่วงประตูมันห่วงประตู มันห่วงประตู มันห่วงประตูมันห่วงประตู เพื่อนอยู่ไหนอะ เอาสโมกก่อน ช่วยเพื่อนได้ เอาเพื่อนเปิดแล้วไปแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วไปแล้วครับ เด้รอดแล้วโว้ย รอดแล้วโว้ย ครั้งแรกที่ผมรอดจากตัวตลกสักที เหลือใครเหลือเรา ถ้าผมจ่าย ถ้าผมไปเลย โหรอดสักทีครับทีมช่วยไปเยอะเลย ทำลายสถิติ เราโดนตัวนี้ เท่ากับอัตรารอดเรามีเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ได้มา เจ็ดหมื่น เลยนะ โอเค ดูเขามีตีของตกครับ มีอุ้มไว อุ้มเดินไวนะ มีกระทืบเร็ว แล้วก็มีค่าหน้าต่างครับ โอเคครับ สำหรับ ตัวอะไรวะ อินยูจิน ก็ประมาณนี้แทบไม่ได้ใช้ perk ที่เอามาเลยนะครับ ก็ส่วนมากก็เป็นเพื่อนที่คอยช่วยกันไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นสายอะไรกันต่อ เดี๋ยวรอดูนี้คลิปหน้าได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย